สวัสดีครับวันนี้ผม Chot TV นั่นเองนะคะ วันนี้หลายคนก็ได้เห็นแล้วใช่ไหม ตอนต้นคืออะไร intro คลิปใช่ไหม แล้ววันนี้ผมจะมาประกาศอีก 3 intro ที่เหลือที่ผมเพิ่งทำเสร็จใหม่ร้อนๆเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะมีเพิ่มมา 1 ช่วงนะคะ แต่อีก 2 ช่วงคือเป็นช่วงเก่านะคะ ผมก็สร้าง intro ขึ้นมาใหม่นะคะหนึ่งช่วงนั้นก็คือช่วง Toyland ดินแดนของเล่น ซึ่งมันก็คือ intro นี้นั่นเอง โอเคฮะ นั่นนะฮะก็คือ Toyland ดินแดนของเล่น แต่เรายังไม่ได้เริ่ม EP ไหนกันเลย แล้วก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะคะ ซึ่งอีกอันนึงก็คือ Chot TV รีวิวของดี มาเลย ต่อไปนะฮะก็คือ เชฟพาซวยนะฮะ EP ที่ 3 ก็ยังไม่มานะฮะ แต่ก็นี่ก็คือ intro นั่นเองปึ้ง เป็นยังไงกันบ้างฮะ intro ทั้ง 3 intro นะคะ รวมถึง intro ตอนต้นคลิปด้วยนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะแค่นี้แหละฮะ ผมมาแค่นี้นะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันหลังครับ บ๊ายบาย